ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ยังติดภารกิจสำคัญเยอะช่วงปลายปีต้องขออภัยกับสมาชิกที่ตามในช่อง YouTube เฮียหยวนพารวยด้วยนะครับ แต่ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ยังให้ตามปกติ อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ตามกติกาง่ายๆนะครับ เพียงสมาชิกเล่นเว็บเดียวกับเฮียหยวน เฮียหยวนก็จะพาเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้วนะครับ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้ามา ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน มาครับมาอยู่แบบพี่น้อง แบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับ วันนี้เร็วกระชับกันหน่อยนะครับสำหรับวันหยุดวันปิยะมหาราชของพวกเรา วันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษ นัดสำคัญมีการเจอกันของแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 2 เจอลีดยูไนเต็ดทีมอันดับ 10 ที่สนามวิลล่าปาร์คเตะเวลาตี 2ตรงตามเวลาบ้านเรา หน้าเสือเป็นทางเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าต่อที่ราคา 0.25 หรือราคาเสมอควบครึ่ง มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของแอสตันวิลล่าและลีดยูไนเต็ดกันนะครับ วันนี้แอสตันวิลล่าที่ทำผลงานได้โดดเด่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 นัดหลังสุดชนะรวด แถมสำคัญที่สุดคือ 4 นัด 3 นัด มีการเก็บคลีนชีทคือไม่เสียประตูแอสตันวิลล่ามาในระบบ 4-2-3-1 โดยเน้นกองกลาง 5 ตำแหน่ง มีกองกลางตัวรับคอยตัดเกมถึง 2 ตำแหน่ง และกองหลังถึง 4 ตำแหน่ง เป็นสไตล์การเล่นของแอสตันวิลล่าที่เน้นเกมตั้งรับและคอยสวนกลับตามสไตล์ถนัด ส่วนลีดยูไนเต็ดทีมยุงทองที่เซอร์ไพรส์มากในฤดูกาลนี้ พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 10 ในตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ พวกเขามาในระบบ 4-1-4-1 โดยทิ้งกองหน้าเพียง 1 ตำแหน่งแต่กองกลาง เห็นได้ชัดนะครับว่ามีกองกลาง 5 ตำแหน่ง มีสวีเปอร์และปีกคอยทำเกมลีดยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยนักเตะน้อยมากในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ พวกเขามีนักเตะพลังหนุ่มเต็มทีม ดาวรุ่งผสมตัวหลักตัวจริงของลีดยูไนเต็ดมักจะสร้างเซอร์ไพรส์วิ่งได้ตลอดเกม 90 นาทีไม่มีเหนื่อย แต่วันนี้เฮียหยวนมาดูตารางคะแนนของแอสตันวิลล่า 4 นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวด เก็บได้ 12 คะแนนเต็ม ยิงได้ 12 แล้วก็เสีย 2 ส่วนลีดยูไนเต็ดพวกเขา 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 มี 9 คะแนนมี 7 คะแนน ยิงได้ 9 แล้วก็เสียประตู 9 ประตู สถิติการเจอกัน 3 นัดหลังสุด ในลีกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลของปี 2018 เป็นทางแอสตันวิลล่าชนะ 1-0 วิลล่าแพ้ 3-2 และนัดล่าสุดลีดยูไนเต็ดเสมอ 1-1 ในบ้านแอสตันวิลล่าวิลล่าปาร์ค วิลล่าทำผลงานได้ดีกว่าคือชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 ไม่ได้ดีกว่านะครับ สูสีกันแต่ฟอร์มโดยรวม 3 นัดหลังสุดในปี 2018 ถึง 2019 ในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เห็นได้ชัดนะครับว่าบ้านใครบ้านมัน แต่ดูแล้วเห็นได้เลยว่าสถิติไม่แตกต่างกันในปี 2018 ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษ เป็นการเจอกันของแอสตันวิลล่าเจอลีดยูไนเต็ด เตะเวลาตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราแอสตันวิลล่า 4 นัดหลังสุดทำผลงานได้ดี เก็บ 12 คะแนนเต็ม ยิง 12 ประตู และก็เสีย 2 ประตู เป็นทีมที่เสียคลีนชีทน้อยที่สุด และเสียประตูน้อยที่สุดณตอนนี้ ส่วนลีดยูไนเต็ด พวกเขามาในฐานะทีมเยือน ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมา แต่วันนี้พวกเขาเจอแอสตันวิลล่า และในฐานะทีมเยือนลีดยูไนเต็ดคงเน้นเกมรับเต็มตัว และคอยสวนกลับตามสไตล์ถนัดของลีดยูไนเต็ดที่มีพลังหนุ่มนักเตะที่มีอายุน้อยวิ่งได้ตลอดเกมทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดลองลีดยูไนเต็ดที่ราคาครึ่งลูกหรือราคา 0.5 เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนไปทางบอลพรีเมียร์ชิพอังกฤษเป็นการเจอกันของแอสตันวิลล่าเจอลีดยูไนเต็ดเตะเวลาตี 2ตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้สรุปและวิเคราะห์ไว้ข้างต้น เห็นได้ชัดนะครับว่าวิลล่าทำผลงานได้ดีก็จริง แต่ลีดยูไนเต็ดเป็นทีมน้องใหม่หรือม้ามืดที่สร้างผลงานได้ดีไม่แพ้เช่นกัน ตามสไตล์ของลีดส์ยูไนเต็ดแล้ว ในฐานะทีมเยือนพวกเขาเล่นรัดกุมและคอยตั้งรับและสวนกลับตามสไตล์ถนัด เฮียหยวนเลยสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ ให้กดลองลีดส์ยูไนเต็ดทีมเยือนที่ราคา 0.5 หรือราคาครึ่งลูก เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ กดลองนะครับ ลองลีดส์ยูไนเต็ดที่ราคาครึ่งลูก เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่าง เพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด VIP ครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงการลงทุน คิดถึงเฮียหยวนนะครับ ทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกม กีฬา คาสิโน ที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวน ในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่าย และได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้ามา ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก VIP ขอขอบคุณ @ligaz911 เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนเฮียหยวนมาอย่างยาวนาน เล่นจริงโอนไวไม่ผ่านเอเย่นเฮียหยวนดูแลสมาชิกอย่างพี่น้องทุกคนในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP ไม่ต้องกลัวโดนเว็บปิด หรือโดนจับเฮียหยวนกล้าการันตี ไม่มีการปิดเว็บและปิด user แน่นอนสำหรับ Liga Z911 ขอฝากสมาชิก ในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP เฮียหยวนทำโปรโมชั่นดีๆ ไว้แทนคำขอบคุณ เพียงคุณแชร์ลิงก์รับทรัพย์ คุณก็จะได้ยอด turn คืนสูงสุด 1% ของยอดเพื่อนที่คุณเล่น เป็นโปรโมชั่นดีๆ ที่เฮียหยวนทำไว้แทนคำขอบคุณสำหรับสมาชิกในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก VIP วันนี้แนวทางของเฮียหยวนให้ลองลีดยูไนเต็ดที่ราคาครึ่งลูกเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ ขอบคุณครับ